อ่า
อืม
โอเค
อ่ะ
พี่ยุ้ยขาวันนี้บรรยากาศก็คือไปรับคุณแม่มาเรียบร้อยตอนนี้รดน้ำศพกำหนดการอะไรยังไงบ้างคะพี่
ก็รดน้ำศพตอน 4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็สวดตอน 6 โมงเย็นสำหรับวันนี้วันเดียว
อืม
วันที่เหลือก็ 6 โมงครึ่งค่ะ
ค่ะอืม
สำหรับการจากไป
ไป
ไปคุณแม่ไปยังไงอะ
ก็ไปอย่างสบายสบายหลับสบาย
ค่ะ
อืม
ช่วงบ่ายของ ช่วง
เมื่อ
วานเหรอหรือยังไงคะพี่
ตีสอง
ตีสอง 25
อ๋อ
2:25
อืมอืมค่ะ
อือฮึ
มันมีคุณพ่อขออนุญาตค่ะมันมีสัญญาณอะไรยังไงไหมคะคุณพ่อ
คือไม่มี
คือคุณพ่อไม่ทราบค่ะแต่ว่า
ไม่รู้ เพราะ เขารู้กันหมดแล้วแต่เขาปิดไม่ให้พ่อรู้คนเดียว
ค่ะ อืมค่ะอ่ะพี่ยุ้ย
คือช่วงก่อนที่ก่อนหน้านี้ประมาณ5-6วันอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่เริ่มท
ค่ะ
รุดเยอะมาก
ค่ะ
จนก็แบบเข้าไปทำผ่าตัดเข้าไปนู่นนี่นั่นหลายอย่างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนทางโรงพยาบาลก็ได้คุยกับเราว่าให้เราเตรียม พร้อมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเอกสารอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่บอกคุณพ่ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ขนาดไม่บอกอยู่ดีๆก็วูบอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า จนเนี่ยพ่อเพิ่งจะได้รู้วันเนี้ยพ่อก็คงรู้สึกว่าทำไมวันนี้พอแบบเหมือนพอคุณแม่ ไปปุ๊บทุกอย่างพร้อมหมดอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า เราก็ต้องเก็บไว้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อแบบเราก็ต้องห่วงคุณพ่อด้วยอะค่ะ
อืม คือตอนแรกไม่กล้าบอกคุณพ่อ
ไม่บอกค่ะตั้งใจว่าไม่บอกค่ะแค่บอกพ่อว่า เหมือนตรวจเจอนิ่วแล้วเอาลงไปผ่านิ่วออกไปอะไรเงี้ยแต่ก็คือไม่บอกสัญญาณอะไรมากกว่านี้ค่ะ
อืม
พี่ยุ้ยค่ะทำไมถึงอยู่ๆทรุดอะคะ
มันมีอาการแทรกซ้อนยังไงด้วยเนาะพี่ยุ้ย
อืมจริงๆด้วยคุณแม่อยู่โรงพยาบาลมา
7 ปีนะ
7ปีกว่าแล้วคือด้วยโรคของคุณแม่ที่แม่เป็นเนี่ยค่ะ
อืม
เท่าเนี้ยถือว่ามันนานมากแล้วจริงๆคืออวัยวะต่างๆก็
มันโดนทำลายหมดแล้ว
ไม่ค่อยทำงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เริ่มแบบ เริ่ม ไม่ถ่ายไม่ปัสสาวะแล้วก็เริ่มตัวบวมตัวเหลืองแล้วก็เริ่มแบบ
อืม
ความดันลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีหลายๆสัญญาณมากๆที่แบบ เขาก็บอกกันว่าแบบมันไม่ค่อยโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณพ่อก็จะรู้แค่ว่า เป็นนิ่วเป็นอะไรอย่างงี้
อืม
อย่างตอนที่คุณแม่ใกล้
อย่างพ่อรองเองไปเยี่ยมคุณแม่ครั้งล่าสุดวันไหนครับคุณพ่อ
อยู่ทุกวันไหมคะคุณพ่อ
พ่อก่อนพ่อเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
ก่อนพ่อเข้าโรงพยาบาลคือคุณพ่อจะถ่ายละครติดติดกัน3วันเป็นช่วงที่คุณแม่ทรุด
อื
3วัน
ม
แล้วคุณแม่ก็ดีขึ้นมา นิดหนึ่งในวันที่ก่อนวันที่คุณพ่อจะเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วในวันที่คุณพ่อวูบ แล้วเราพาคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาลกำลังเข้าห้องฉุกเฉิน พี่ชายบอกว่าทางโรงพยาบาลคุณแม่โทรมาบอกว่าคุณแม่ทรุดในขณะที่คุณพ่ออยู่ห้องฉุกเฉินอะไรเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่า คือแบบวันนั้นมันค่อนข้างหนักมากสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราแบบ สองคนเราไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็รู้สึกว่าโอเคต้องแบบวินาทีนั้นคืออยากให้คุณพ่อแข็งแรงก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราค่อนข้างทำความเข้าใจกับโรคของคุณแม่มาระยะหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่หลังจากที่คุณพ่อออกจากโรงพยาบาลวันหนึ่งคุณแม่ก็เหมือนอาการดีขึ้นจากที่แบบปลุกไม่ตื่นมาหลายวัน
อืม ค่ะ
ก็ลืมตาก็อะไรเงี้ยค่ะแต่หลังจากดีขึ้นวันรุ่งขึ้นก็
อืม
ไม่อยู่แล้ว
ในช่วงวินาทีที่แม่ทุมกำลังจะสิ้นลมอะค่ะเราได้ไปถึงโรงพยาบาลทันไหมคะ
โหเหลือแหล่ไปถึงก่อนตั้งชั่วโมง
อื
อืม
ม
คุณพ่อได้ร่ำลาอะไรคุณแม่ไหมคะ
ได้ได้มีโอกาสร่ำลาเนาะ
บอกก็บอกเขาก็หอมแก้มเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็บอกพ่อรักแม่ที่สุด
อืม
เมื่อกี้ก็หอมแก้มเขาเมื่อกี้เนี่ยพอ
ค่ะ
อืม
เขาแต่งหน้าเสร็จก็บอกว่า แม่ไม่รักษาคำพูดกับพ่อเลยนะ
ค่ะ
แม่บอกแม่จะไม่ทิ้งพ่อ แล้วแม่ทิ้งพ่อไปทำไม
คิดว่าวันที่เราวูบนั้นคุณแม่ได้มาหาเราไหมคะ
มีสัญญาณบอกอะไรไหมคะคุณพ่อ
ไม่มีไม่มีเลย
อืม
เห็นบอกว่ามีลางไฟไหม้ห้องพักด้วย
ออกห้องพระนะมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุแต่มันก็ไม่รู้ไม่เข้าใจอ่ะเพราะ ระหว่างเทียนที่ตั้ง กับพานเนี่ยมันอยู่ในห้องนี้มาเป็น10 ปี
ค่ะ
แล้วเราก็สวดมนต์ทุกวันมันก็ไม่เคยเป็นไร
อืม
วันนั้นพอสวดมนต์เสร็จเราก็นั่งสมาธิหลับตาพอนั่งสมาธิปั๊บลูกสาวคนเล็กบอกคุณพ่อไฟไหม้เราก็ลืมตาไฟกำลังลุกพานต่อหน้าเราเลย
ต่อหน้าเรา
อืม
เราก็ดับ เราก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
อันนี้เกิดเมื่อประมาณวันไหน
เมื่อวานนี้แหละครับ
ก่อนที่จะไปหาคุณแม่
ค่ะพี่ยุ้ยมีแผนจะดูแลคุณสภาพจิตใจคุณพ่อยังไงบ้างคะตอนหลังจากนี้
คือจริงๆก็อย่างที่บอกว่าดูแลมาตั้งแต่ก่อนที่จะแบบถึงวันนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแบบก็ต้องให้คุณพ่อให้ความร่วมมือด้วยอะไรเงี้ยเพราะบางทีแบบ คือพอเขาหายปุ๊บเขาก็จะไปหาคุณแม่อย่างวันที่แบบเขาถ่ายละครหนักๆกลับมาวันหนึ่งที่กลับมาถึงบ้านเขาก็จะนอนหลับคาเก้าอี้คือเหมือนแบบตัวเองไม่ไหวแล้ว แต่แบบพอแบบปลุกให้พ่อ พ่อตื่นพ่อไปนอนบนเตียงนะอะไรเงี้ยนอนดีๆ ไม่นอนแล้วไม่นอนจะไปหาแม่แล้วอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกพ่อมันเช้ามากยังไม่ต้องไปตอนนี้กลับไปนอนก่อนอะไรเงี้ย แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็วูบอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า ตอนเนี้ย <laughs> คนนี้คือคนที่ห่างไม่ได้บอกน้องบอกทุกคนเลยว่า ไม่ให้เดินไปไหนคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะวันไหนที่เราไปทำงานเราก็สั่งลูกเราไว้ว่าแบบบอกคุณตานะคะว่าถ้าจะไปไหนให้เรียกหนู อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คือในครอบครัวคือจัดเวรกันไว้ดูแลคุณพ่อด้วย
ก็ถ้าใคร ว่างก็คือจะดูแลแต่ว่าถ้าเกิดยุ้ยถ่ายละครหรืออะไรเงี้ยค่ะยังไงยุ้ยก็ต้องโทรหาใครสักคนหนึ่งให้แบบอยู่กับคุณพ่ออะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้สุขภาพพ่อรองเป็นไงบ้างคะ
เขาไม่เป็นอะไรหรอกวันนั้นมันพักผ่อนไม่พอ
คุณพ่อคุณหมอให้เตือนอะไรเราไหมคะต้องระวังเรื่องการพักผ่อนหรือว่ายังไง
เท่านั้นเอง ระวังพักผ่อนนั่นเองแล้วในหมอก็จะนัดไปตรวจหัวใจอย่างเต็มที่เลย ที่ภูมิพล จะได้รู้เป็นอะไรแต่วันนั้นหมอเช็ค ที่โรงพยาบาลนี้คือคุณหมอคนนี้เป็นหมอที่ผ่าตัดหัวใจคุณสุประวัติปัทมสูตร และเป็นเจ้าของไข้พ่อพอดี ท่านก็เอาเครื่องมือมาเอาเครื่องมาท่านตรวจเอ๊ะพี่ก็แข็งแรงเลยมันเป็นอะไรทั้งอย่างเลย เอางี้ไปตรวจที่ภูมิพลดีกว่า ให้มันรู้ดีรู้ชั่วไปเลยมีเวลา
เช็คละเอียดไปเลยนะพ่อเนาะ
แต่คุณพ่อให้ความร่วมมือกับลูกๆใช่ไหมครับเพราะตัวพี่ยุ้ยก็ดูเป็นห่วงคุณพ่ออะไรเงี้ย
พ่อบางทีก็เจ้าอารมณ์เหมือนกันแหละ
คุณพ่อให้คำสัญญากับลูกยังไงบ้างเพราะลูกค่อนข้างเป็นห่วงสภาพจิตใจคุณพ่อ
ก็รู้เราเข้าใจเขาอะแต่เขาบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเราอะ
มีอะไรบอกลูกไหมครับ
บางทีเราก็ไม่พูดอะพ่อบางคนไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้วบางวันพ่อก็ไม่ออกจากห้องอยู่มาในห้องอะไม่ออก
พี่ยุ้ยค่ะ
อย่างวันนี้หลายคนมองคู่เรากับแม่ทุมเป็นคู่รักที่แบบว่าตัวอย่างรู้สึกยังไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็ดีใจ ว่าดีใจที่เขาได้ทำความดีจนถึงวินาทีสุดท้าย ที่ทุกคนชื่นชมว่าเป็นคู่รักตัวอย่าง มันไม่ใช่จากพ่อเลย จากแม่ทุมทั้งนั้น
เรียกว่าวันนี้ก็ส่งนางฟ้ากลับสวรรค์เนาะ
ใช่
มีสิ่งไหนที่คุณพ่อและทางครอบครัวอยากจะทำเพื่อแม่ไหมคะ
มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วถ้าอยากทำอะไรอยากให้เขาฟื้น มันทำไม่ได้แล้ว ปาฏิหาริย์มันไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด ก็พยายามนึกกันอยู่ระหว่างเรากับลูกว่าแม่ชอบอะไร ก็พยายามจะทำให้เขา
พี่ยุ้ยค่ะคุณแม่ยังมีห่วงอะไรบ้างไหมคะ
อืม จริงๆพูดยากมากเพราะคุณแม่เป็นคนที่แบบ
ไม่พูด
ตลอดเวลาคือห่วงทุกคนในครอบครัวมากกว่าตัวเองมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้สื่อสารกับคุณแม่เลยเพราะว่าคุณแม่คือแบบ เหมือนไม่พูดไม่อะไรกับเรามาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้เลยจริงๆว่าแม่คิดอะไรยังไงอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องใช้เวลาช่วงสุดท้ายที่แบบ ที่หมอกับพยาบาลเขาให้เราอยู่กับคุณแม่ ก่อนที่แบบ ทุกอย่างมันจะเป็นศูนย์นะคะ เขาก็ให้ไปพูดกับคุณแม่ก็คือพยายามบอกว่าแบบ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
พี่ยุ้ยในฐานะ
คุณแม่เป็นต้นแบบในความแบบความสู้ค่ะเนี่ยแค่เห็นตรงเนี้ยสู้มาแบบ จะ8 ปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบ จริงๆโลกนี้คือแบบ
ก็อยู่ได้5 ปี
ใช่
สูงสุด
แล้วก็สู้มาตลอดเลยคือแบบ วันนี้คือแม่สู้ถึงที่สุดแล้วเลย เราก็รู้สึกว่าแบบโหเราไม่ได้แบบ รู้สึกว่าแข็งแรงแค่ไหนแบบไม่ได้ครึ่งของแม่เลยจริงๆ
พี่ยุ้ยอยากจะขอพระราชทานเพลิงอะไรให้คุณแม่บ้างไหมคะ
ถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำแต่ทีนี้เราจะมีเวลาหรือเปล่าเวลานี้ ใครๆเขาอยากได้แต่นั้นเพราะเป็นของสูงเป็นเกียรติยศกวงกูล
ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ใช่ไหมครับคุณพ่อ
มันอยู่ตรงนี้กันหมดใครจะดำเนินล่ะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย
มีอะไรอยากจะฝาก
ต้องวางไว้ยังไง
อะไรครับ ไม่เก็บ ไปลอยสัตหีบ
เลือกเป็นสัตหีบเพราะว่า
คุณแม่ชอบทะเลมากแล้วตรงนั้นน่ะลูกชายคนโตที่เสียไปแล้วเนี่ยก็อยู่ตรงนั้น และว่าแม่ของพ่อก็อยู่ตรงนั้น พี่ชายของพ่อก็อยู่ตรงนั้น ให้เขาไปอยู่ด้วยกันตรงนั้นแหละ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ